สวัสดีค่ะเนยญาณทิพย์นะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็ คลิปนี้นะคะเนยก็จะมาทำนายนะคะ ดวงนะคะของชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะพยายามนะคะทำคลิปนะคะลงให้ได้นะคะ ทุกๆเดือนเลยนะ ค่ะ ก็ ตรงนี้นะคะเป็นดวงรวมนะคะ ก็พิจารณาอย่างมีสตินะคะ เพื่อที่จะเอาไปดำเนินชีวิตได้นะคะ แต่ถ้าเกิดท่านใดนะคะ ที่ดูแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ตรงอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะปัดผ่านได้เลยนะ เพราะมันเป็นดวงรวมเนาะอาจจะตรงกับบางท่านหรืออาจจะไม่ตรงกับบางท่านต้องขออภัยนะคะด้วยนะคะ โอเค วันนี้นะคะเนยมาถ่ายทำอยู่ที่นอกสถานที่นอกหน้าบ้านนะคะ อาจจะมีเสียงรถยนต์หรือเสียงอะไรรบกวนนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะแฟนๆทุกคนนะคะ หรือพี่ๆทุกคนนะคะ น้องๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามเนยอยู่แล้วนะคะ หรือว่ายังไม่ติดตามก็ติดตามแล้วก็กดหัวใจให้กับเนยด้วยอย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ เนยก็จะมาดูในเรื่องของการงานการเงินการเรียนโชคลาภความรักนะคะ ของทั้งของชาวนะคะ ราศีตุลนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ประจำเดือนนะคะ กันยายนตะกี้มีมอไซค์ผ่านค่ะ ก็เลยตกใจนิดนึง อ่ะการงานนะคะ สิ่งที่ชาวราศีตุลตั้งใจไว้ นะคะ ตั้งใจไว้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ นะ การงานตอนนี้ เอ่อ เหมือนเราก็ทำงานที่นี่มาเราผูกพันกับงานที่นี่ แล้วเราก็มีความฝันหลายอย่างว่าเราอยากได้นู่น เราอยากมีความฝันจะทำนี่ ทำนู่น ทำนี่ ทำนั่นนะคะ หรือจะไปคุณทำธุรกิจส่วนตัวคุณผูกพันกับตรงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ คุณจะได้อย่างที่คุณหวังแต่ตรงนี้มันมีข้อระวังอยู่อย่างหนึ่งในเรื่องของการงานของคุณนะคะ ระวังการ เขาเรียกอะไรอะ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าเป็น เอ่อ เขาเรียกคนที่แบบคอน คอนเช็คงานกับคุณหรือว่าเป็นลูกค้าคุณหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ย อืม เขาเรียกว่า หน้าไม่ซื่ออะ อะไรประมาณนี้หรือไม่ก็แบบไม่จริงจังไม่จริงใจอะไรกับเรานะคะ ก็คือหน้าอย่างหลังอย่าง ให้ชาวราศีตุลระวังคนแบบนี้ไว้ด้วยในวงการของการทำงานหรือทำธุรกิจของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณเจอคนในรูปแบบนี้ให้คุณหลีกเลี่ยงนะคะ ให้ใช้ Sixth Sense ที่ตัวเองมีอยู่นะคะ สัมผัสเอานะคะตรงนี้ก็โปรดระวังด้วย นอกเหนือจากการงานเข้าไปแล้วนะคะ เรามาดูในเรื่องของการเงินซิว่าจะมีความสัมพันธ์กับเรื่องการงานด้วยหรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเงินกันค่ะ ว้าว เออชาวราศีตุลคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ยังถือว่าโอเคนะ ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจนะคะ ก็ทำธุรกิจอะค่ะ เหมือนว่าคุณก็ใจรักกับงานที่คุณทำมากๆ แล้วตั้งใจ แล้วคุณก็จะเห็นเงินก้อนด้วยนะ ไอสิ่งที่หวังไว้ไม่ว่าจะเป็นของใหม่ๆ มันก็สามารถคิดได้นะ เป็นบ้าน เป็นรถ เป็นคอนโด เป็นอะไรก็แล้วแต่ หรือจะเป็นความรักใหม่ๆ อ่ะ ก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะก็จะประสบความสำเร็จและสมหวังแน่นอนนะคะ สำหรับชาวนะคะ ราศีตุลนะคะ อุ๊ย ตายละ หน้าแม่หมอฟุ้งฟิ้งมากเลยค่ะตอนนี้นะคะ โดนดาวไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าจะเห็นว่า อื้อหือ ฟุ้งฟิ้งไปหมดนะ พอพูดถึงในเรื่องของความรักเข้ามาก็ฟุ้งไปเลย ก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ของชาวราศีตุล อ่ะ ก็ต่อไปเราก็จะไปดูในเรื่องของโชคลาภดีกว่าเนาะ ว่าจะมีความสัมพันธ์อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะจ๊ะ โชคลาภโชคลาภโชคลาภของชาวราศีตุลเป็นเยี่ยงไร โอ้ ก็ต้องบอกเลยนะว่าจริงๆชาวราศีตุลน้อยมากเลยที่จะมีการแบบมีโชคมีลาภมีการเล่นหุ้นเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็คือต้องบอกว่าต้องเป็นดวงส่วนตัวเนาะ เคส by เคส เพราะ เพราะที่เห็นโดยรวมของดวงรวมจริงๆแล้วอะค่ะ เอ่อ ชาวราศีตุลช่วงนี้ในเรื่องของโชคลาภเนี่ย จะได้โชคลาภจากการเดินทางนะคะ จะใกล้จะไกลอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือคุณนะ จะได้โชคลาภกับตรงนี้ แต่ที่ผ่านมามันเจ็บมาแล้วเนาะ ก็ปล่อยให้มันเจ็บต่อไปนะคะ ไม่สามารถย้อนอดีตกลับไปแก้ไขความเจ็บปวดได้นะคะ ไม่รู้แทงไปกี่งวดแล้วเนาะ พอก่อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้แหละว่านะอะไรนะ อะไรที่เขาดังๆกันอยู่นะตอนนี้ค่ะ ถ้าเกิดแทงแล้วมันได้ก็ลองดูนะ นะ ก็ลองดูนะคะ เผื่อว่าเสี่ยงโชคเราจะได้ แต่ตามดวงแล้วค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ อืม ก็เห็นเขาดังมากเลยค่ะตอนนี้ อืม เผื่อใครอยากจะเล่นตามเหมือนงวดที่แล้วค่ะ เข้าเต็มๆตังๆเลยค่ะ ล็อกแล้วล็อกอีก ล็อกจนไม่ต้องมีที่ซื้อเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าเลขจะออกอะไรล่วงหน้า <laughs> รอเล่นนะคะ รอเล่นกับผู้ชมค่ะ จะได้รู้สึกว่าไม่เครียดนะคะ อ่ะ ต่อไปเนยก็ดูในเรื่องของการงานนะคะ การเงินการเรียน เอ้ย ไม่ใช่โชคลาภนะคะ ของชาวราศีตุลไปแล้ว ทีนี้เนยยังไม่ได้พูดถึงในเรื่องของการเรียนสำหรับท่านใดที่เรียนอยู่ ไม่ว่าจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหรือนะคะ น้องๆที่ยังเรียนหนังสืออยู่ณตอนนี้นะ เป็นยังไงในเรื่องของอารมณ์สภาวะต่างๆนะคะ เดี๋ยวเนยจะดูให้นะคะ เรียนหนักหรอ เรียนออนไลน์อ่ะ อันนี้คือต้องต้องบอกเลยนะคะ น้องๆทุกคนต้องปล่อยวางกับสิ่งที่เราแบบแบกภาระว่าเออเรามีหน้าที่เรียนหนังสือนะอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งก็เล่นบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ดูแลดูดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าทางครอบครัวคาดหวังกับในชีวิตของน้องมากๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าท่านใดที่อาจจะโตแล้วแต่ว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็เหมือนกับว่ามันมันมีเรื่องครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะกับชีวิตของเราอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ยค่ะก็ขอให้ผ่านจุดตรงนี้ไปให้ได้นะคะเพราะว่าเหมือนเหมือนเราอะเป็นคนที่ละเอียดอ่อนชาวราศีตุลแล้วก็ค่อนข้างคิดมากนะคะแล้วก็มีความคาดหวังกับกับกับตัวเองด้วยนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะคาดหวังกับครอบครัวมากกว่าว่ากลัวว่าครอบครัวค่ะจะแบบจะผิดหวังในสิ่งที่ที่ตัวเองทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเหมือนแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเองแล้วก็คิดมากกับสิ่งที่แบบกำลังที่จะทำอยู่นะคะในเรื่องของการเรียนตรงนี้ค่ะเพราะว่าอยากประสบความสำเร็จนะคะเพื่อต่อยอดชีวิตไปต่อได้น้องๆก็เหมือนกันนะคะทุกๆคนก็พยายามอย่าเครียดนะคะอย่าตึงเครียดกับตรงนี้แล้วก็ขอให้ผ่านจุดตรงนี้ไปให้ได้ทุกๆคนค่ะค่ะต่อไปนะคะเนยก็จะมาดูในเรื่องของความรักนะคะทุกคนก็รอคอยความรักของชาวราศีตุลเรามาดูดีกว่าค่ะสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนาะว่าประจำเดือนเนี้ยกันยายนเนี่ยเป็นยังไงเนาะคู่ของท่านอืมต้องบอกนะบางท่านน่ะมีคู่แล้วก็จริงแต่ว่าคู่ของท่านอยู่ต่างประเทศชาวราศีตุลนะก็มีเกณฑ์ว่าจะต้องเดินทางไปหานะคะมีการไปหาไปหาคนรักของท่านนะคะมีเกณฑ์นะคะแต่ก็คือว่าถามว่าปัญหาตอนนี้มีอะไรไหมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะแต่บางท่านก็อาจจะมีแบบมีใครมีเหมือนมีมือที่สามมาชอบอะค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ตกลงและตัดสินใจนะยังไม่ได้ตกลงและตัดสินใจอันนี้ก็เป็นข้อระวังสำหรับคนมีคู่นะคะก็ให้ระวังความที่แบบเนื้อหอมมีเสน่ห์นะแมงวันมาจากไหนเนี่ย <laughs> อ่ะต่อเลยนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะชีวิตนะคะชีวิตคู่ค่ะไม่ใช่ชีวิตคู่สิคะชีวิตคนโสดค่ะเป็นเยี่ยงไรช่วงนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าชาวตุลค่ะที่ผ่านมาไม่ว่าจะเจอกันสดๆหรือว่าเจอกันทางโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่พบแต่ความผิดหวังตรงนี้ก็ให้อดทนรอคอยนะคะบางท่านถึงขนาดขอพรขอคู่เถอะฉันเหงาฉันอยากมีคู่ขอเถอะบางคนก็อยากมีคู่นะคะอันนี้ก็ให้อดทนรอดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้ไอ้สิ่งที่มันเข้ามาบางคนน่ะมันยังไม่ใช่อ่ะมันยังไม่ใช่ มันไม่ใช่ก็ทำยังไงเนาะพอมันคบไปแล้วมันก็ไม่ใช่ นะเออแล้วตัวเองอะค่ะจะเจ็บปวดซะมากกว่านะตรงนี้ก็ต้องเลือกเส้นทางตัวเองดีๆนะคะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ย อืมขอพรแล้วขอพรอีกท่านเมื่อไหร่ท่านท่านหนูอยากมีคู่หนูเหงา นะเมื่อไหร่หนูจะเจอคนดีๆสักทีที่ผ่านมาเจอแต่อะไรก็ไม่รู้กิ้งกากิ้งกืออะไรก็ว่ากันไปนะคะกว่าจะผ่านจุดจุดตรงนี้มาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะเพราะว่าชาวราศีตุลนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะบูชาความรักเหมือนกันนะแล้วก็เอ่อเป็นคนจริงจังกับความรักพอสมควรนะคะเจ้าระเบียบ พอสมควรหลายๆเรื่องนะก็ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจแล้วก็ ดูแลชาวราศีตุลได้นะคะเข้าใจเราชาวราศีตุลทุกเรื่องแต่ณตอนนี้นะคะก็เนยขอจบการทำนายของชาวราศีตุลไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้ายังไงเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวเนยจะมาทำคลิปความรักของธาตุทั้งสี่นะคะให้กับผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามแฟนๆทุกคนอีกทีหนึ่งนะคะอย่าลืมติดตามนะคะ subscribe YouTube เนยด้วยนะคะกดหัวใจให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะคะเนยมีช่องของ TikTok ด้วยนะคะถ้ายังไงก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะเนยญาณทิพย์นะคะหรือว่าจะเป็นแม่หมอญาณทิพย์ผ่านช่อง TikTok นะคะ